พวกหนูทั้งสองคนได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกร กิจกรรม เปิดบ้าน Open House โรงเรียนบ้านน้ำหอม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญนายมหดีบาโด กำนันตำบลดุสุนยอขึ้นบนเวที
เรียนท่านประธานในพิธี คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูนักเรียนผู้ปกครอง และแขกผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำหอม คณะกรรมการโรงเรียนบ้านน้ำหอมทุกท่าน รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและที่ขาดเหลือไม่ได้ก็ลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ มีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านน้ำหอมของลูกๆนะครับที่ได้นำเรียนให้มาเป็นประธานในครั้งนี้นะครับนะดีใจ และ มีความภาคภูมิใจ ที่ได้เห็นความสามัคคีของคณะครูทุกท่านนะที่ให้ความสำคัญกับลูกๆนักเรียนโดยเฉพาะในงานของ บ้านน้ำหอม Open House นะครับ จริงๆแล้วจะบอกอย่างนี้นะลูกๆนะจะบอกว่าคำว่า Open House นี่นะมันเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์เป็นโครงเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้กับลูกๆนะได้แสดงผลงานนะ แสดงผลงานให้กับพ่อแม่พี่น้องของพวกเรานะได้รับชมนะครับนะ มีความเชื่อมั่นมีความปิติอย่างยิ่งว่าโครงการในครั้งนี้เป็นโครงการที่ดีนะโดยเฉพาะนี่นะโดยเฉพาะในเรื่องของวิชาการนะ ดังนั้นเราเรียกว่าในฐานะที่ลูกๆเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงป หก เราเรียกว่าเป็นผู้นำนะผู้นำทางด้านวิชาการนะ หลายหลายโรงด้วยกันที่ที่ไปนะที่ไปร่วมงานด้วยก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานจัด Open House นะครับก็ยินดีนะครับนะวันนี้ไม่เหมือนกับยุคที่แล้วนะครับนะ พยายามจะบอกว่านวัตกรรมใหม่ๆเข้าสู่โรงเรียนนะครับนะโดยเฉพาะนวัตกรรมของโรงเรียนบ้านน้ำหอมนี่เป็นนวัตกรรมที่ชื่นชมนั่นก็เป็นเกี่ยวกับ เราเรียกว่าทฤษฎีของผีเสื้อนะครับนะ ผีเสื้อวันนี้หลายโรงด้วยกันนะครับพยายามที่จะหานวัตกรรมเข้ามานะ แต่ทีนี้สิ่งที่ผมแปลกมากที่สุดนั่นก็คือทำไมเราต้องคิดค้นเกี่ยวกับผีเสื้อนะทีนี้พอศึกษาปั๊บศึกษาจากความหมายนะมัน สุดยอดนะนักเรียนนะสุดยอดโดยเฉพาะจะเป็นเรื่องของการ ผลิตงานฝีมือของนักเรียนนะครับนะนั่นบ่งบอกว่า ปัจจุบันเป็นอย่างนี้อนาคตนักเรียนต้องก้าวหน้าเพราะอาชีพของนักเรียนนะวันนี้ พ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพวันนี้นะ เราในฐานะที่เป็นผู้ปกครองของลูกนี่มีความภาคภูมิใจนะ ในเรื่องของวิชาการในเรื่องของพฤติกรรมนะสิ่งที่ ผมเห็นเด่นชัดที่สุดนั่นก็คือเกี่ยวกับโครงการฮาฟิสน้อยนะครับนะอ่าไหนลูกๆครับช่วยยกมือหน่อยครับใครเอ่ยที่เข้าร่วมโครงการฮาฟิสน้อยครับมีไหมเอ่ยครับ มีไหมครับยกมือหน่อยครับ อ่ามปหนึ่งถึงปหกครับฮาฟิสน้อย อ่าอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนะทุกคนเป็นฮาฟิสน้อยนะวันนี้เรานับหนึ่งนะอ่าแน่นอนนะครับเขาบอกว่าทฤษฎี คณิตศาสตร์นะมีหนึ่งก็ต้องมีสองมีสามมีสี่เรื่อยๆจนกระทั่ง ลูกๆนักเรียนนะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหญิงนักเรียนชายนะอนาคตข้างหน้า ต้องจำอัลกุรอานในดาดอนะครับอ่าอย่างน้อยได้คำว่าบิสมิลลอฮ์ก็ได้นะครับนะด้วยพระนามของอัลลอฮ์นะครับนะอ่าก็ดีใจนะอ่าก็ดีใจกับโครงการนี้ด้วยครับผอ.นะอ่าสุดท้ายนี้อ่าผมต้องขอขอบคุณผู้บริหารคณะครูและบุคลากรนะครับและนักเรียนทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการจัดโครงการในครั้งนี้นะ และขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ บัดนี้นะครับคิดว่าได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับนะ ขอเปิดโครงการหอม Open House ในครั้งนี้นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ขอขอบคุณณโอกาสนี้ครับ
ขอขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปรางวัลเหรียญเงิน ได้แก่เด็กหญิง ซาอิมะยูโซะค่ะ
พันกว่าคนนะ นักเรียนของเราก็จะอยู่ลำดับที่ เก้าสิบ หนึ่งร้อย บ้างนะครับ อันนี้จะเป็นผลจากการจัดการเรียนการสอนจิตตคณิตนะครับ
นะครับ นะครับ นะครับ
อ่าเดี๋ยวเขาขอคือได้
เลขเก่งขึ้นไหมครับ เก่งไหมครับเก่งใช่ไหมอืมเก่งใช่ไหมครับ
ครับ เก่ง
เออเออ
ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบ อ๋อ
ชอบ นี่
ยกอะไรบ้างคะมอบรางวัลให้เด็กๆหน่อยค่ะอาจารย์มืออิสลามอาจารย์มือเออ
จับมือคนเก่งหน่อยครับนี่จับมือหน่อย อ่า อันนะคุณงูเนี่ย
อันนี้หลายความสามารถค่ะ
นี่อ่ะนี่นี่นวัตกรรม
นี่ นวัตกรรมผีเสื้อ อ่า
นี่ก็คือจะแบ่งในกลุ่มอันนี้ไข่ช่วงชั้นที่สอง
อืม อืม อืม
ก็จะให้เราฝึกเขียน
อืมทำบันไดแล้ว
เน้นเน้นความเป็นท้องถิ่นด้วยเนี่ยแม่น้ำสายบุรี
อ่า อย่า
บ้านน้ำหอมนี่มีแม่น้ำสายบุรีไหลผ่าน
อ๋อ อย่าอย่า สุดยอดสุดยอด ครับครับ
อันนี้แกะกระจก
อ่า แกะกระจกเลย
ใครนำเสนอ
แกสลัดใช้น้ำยาเดียวเลยน้ำยาจากกระจกเลยอ่า
อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นฐานสุนทรียภาพในอิสลามนะครับเนื่องจากโรงเรียนบ้านน้ำหอมของเราเนี่ยมีหลักสูตรพื้นที่นวัตกรรมนะครับหลักสูตรอิสลามแบบเข้มนะครับเราก็เลยจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ย
อย่า อืม
สามารถบูรณาการความรู้ในด้านของวิชาศิลปะและก็อาจจะต่อยอด
ฮะ ผัดเผ็ดก็ได้โอ้สุดยอด เออผัดเผ็ดก็ได้
นี่เด็กเราก็จะ
อย่างน้อยก็จะได้ลดภาระผู้ปกครองที่บ้านเออ
ส้มตำ
นั่นเลยเหรอยังเขือ เออ
ฮัลโหล
ท่าน กำนันตำบล ดุซงญอนะครับที่มาเป็นประธานในพิธีนะครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่เป็นการ
อืม
รวบรวมนะครับ ความรู้ประสบการณ์ที่นักเรียนเรียนเรียนรู้มาตลอดทั้งปีทั้งเทอมนะเพื่อที่จะมาโชว์ศักยภาพของนักเรียนของโรงเรียนบ้านน้ำหอมเพื่อที่จะเขาเรียกว่าเปิดบ้านเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองนักเรียนชุมชนเข้ามาเข้ามาดูเข้ามาสัมผัสในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านน้ำหอมนะครับ
อืม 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 อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นนั้นผมต้องขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำหอมณโอกาสนี้ที่ให้เกียรติผมมาเป็นประธานในการเปิดโครงการวิชาการหรือเราเรียกว่าน้ำหอม Open House Open House นี่เป็นการเปิดโลกอย่างที่ผอ.ได้กล่าวไว้เมื่อกี้ เป็น เขาเรียกว่าเป็นการ skill ของเด็กนะของเด็กนักเรียนทีนี้สำคัญที่สุด concept ก็คือ นักเรียนได้โชว์ความสามารถของนักเรียนนะ และสุดท้ายนี่ผม ผมเองก็ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการอีกครั้งหนึ่งนะรวมทั้งบุคลากรของโรงเรียนที่ ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของการศึกษานะ โดยเฉพาะ เนื่องจากว่าโรงเรียนเรานี่อยู่ในชุมชนนะหุบเขาแต่เรียกว่าหุบเขาไม่ใช่หุบเขาธรรมดานะ ถือได้ว่าธรรมดาที่ไม่ใช่ธรรมดานะ ซึ่งธรรมดาในที่นี้เต็มไปด้วยวิชาการดังนั้นเราเรียกว่านักวิชาการเทือกเขานะครับนะ สุดท้าย ผมขอเอกอัลลอฮฺตะอาลานั้น ประทานพรให้กับท่านผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูทั้งหลายนะครับรวมรวมทั้งลูกๆโรงเรียนบ้านน้ำบ้านน้ำหอมนะครับประสบผลสำเร็จณโอกาสนี้นะครับวัสสลามอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์